หนาวหนาว มาเบิ่งเสื้อสำอาง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไปตลาดกัน กับ เล็กกี้ พาทัวร์วันนี้เราไปตลาดกัน จะเป็นในเมืองว่าเขาจะได้ยัง ดูการแต่งตัวครับเมียมา
เมียนมา
เมียมาสลาม เฮ้ มาสลามเมียมานี่คือคนเมียมาครับสองคน เราวันนี้เราจะไปตลาดด้วยกัน ลุยกันเลย โอ้นี่ชัวร์โอ้นุกะ
นุกะ
เอ้
ซุปเปอร์สตาร์
ดูตานี่เมียมาครับ นี่เราจะรอรถ
ที่ฉันติดกา
เอ้ชิยังเอค่ะเดี๋ยวเราไปตลาดกัน เอ้ยซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์
เฉินหลงเฉินหลง เอ้ยเฉินหลง รอครับรอ หนาวหนาว อีลืมไหม เฮ้ยอีลืมไหม
เรื่องสามยู
ชอมอยู่เขาชื่อ พี่ชอมอยู่ครับวันนี้เราจะไปตลาด วันนี้เราไปตลาดกัน
อะไรเว้ย
เฮ้ย ชอมอยู่นี่ ว้าว
วิดีโอนี้จะอธิบายอะไรครับผม
โอ้นี่หนาวมากครับ เฮ้ย ลุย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  นี่ครับ เนี่ยน้องชายคนไทยหนึ่งคนโอ้คนไทยสองคน นี่คนแรก เขานี่เขาเพิ่งมา นี่จากโรงเรียนไหนอะ
ครับ จากอะไรวะโคราชครับ
<laughs> นี่น้องเขามาเขาเรียนโรงเรียนโคราชเอ้ยรีวิวโรงเรียนหน่อย
ฮะ
รีวิวโรงเรียนหน่อย
ไม่รู้จะรีวิวไง
ดีไหม
ก็ดีอยู่นะ
ใครที่สนใจ เรียนได้นะครับ เราจะมา รีวิว มาที่เดิมเหมือนเดิม เด็กมอซะ วันนี้เราจะมา ดูของกันครับ ปลามีอะไรมาก เต็มไปหมดเลย คุณต้องการซื้ออะไรครับคุณต้องการซื้ออะไร นี่ไปแล้ว คนเดินมาครับคนเดินมาเข้ามาคนเดินมามีน้ำหอมมั้ย ใส่หองบ่ เรามาซื้อเนื้อครับ ไง ช้อปปิ้งนี่วะแต่ว่า เป็นเนื้อแช่แข็ง โอ้ บรรยากาศ ช่วง ค่ำๆยงสาเลย โอ้โหเพื่อนมาใหม่ครับเพื่อนมาใหม่ นี่น้องชายอีกหนึ่งคน เขา เพิ่งมา ตัวมาในจังมือกันนะ
ฮะ
มาในมือกันนะ
2 อาทิตย์
เขาว่าอะไร2 อาทิตย์ครับ นี่บ้านเดียวกัน โอ้
อะไร
บ้านไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
อยู่บ้านสุมเสา
อยู่สุมสอ โรงเรียนไหนกันฮะ
คุยกันท่านเกินแล้ว
ท่านขึ้นเลย ท่านสุดยอดแล้วเดี๋ยวมันจะรู้ยังเกิดต้องกัน รีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ย
รีวิวยัง
รีวิวโรงงานโรงงานรีวิวโรงเรียนทางเนี้ย
โรงเรียนวะ
โรงเรียนเฮาอย่างนี้
จะ มีอย่างไรรีวิวอ่ะ
เดี๋ยวรีวิวให้คนไป นั่นไงอาจารย์ตีเนาะ
อาจารย์เจ๊
สุดยอดแล้วอาจารย์ตี
อาจารย์ผู้สอนอาจารย์น่ารักน่ารักน่ารักทุกคน
อาจารย์สอนไปให้ดิอาจารย์ฟ้ายังอยู่ปะ
อาจารย์ทราบอ่ะ
อาจารย์ฟ้ายังอยู่ปะ
เหมือนจะบินแล้ว
มาแล้วปะ
มาแล้ว
อาจารย์ฟ้าไอ้เรื่องอาจารย์ฟ้าดิ
คอยเรียนกับอาจารย์ทุกคน เรียนอยู่3 รอบอาจารย์มาสามคนจากรอบ
เรียน3 รอบพุ่น
เออ
ไอเรียนรอบเดียว
อันมันว่าง
อ๋อ
เรียนมันว่าง ไปเรียนดู
ดีแล้วเรียนดู สอบไปไรวะเนี่ย
ฮะ
สอบไปไรวะ
โอ้ย การสอบมันกันห่างเลยโดนอยู่ดิ สอบได้หน่อยแล้ว
คือไงล่ะไอ้นิดเดียวนะ เขามาเราไม่ อ๋อไปแดกอะไรตัวนี้ เอ๊ะไปแดกอะไร ไปแดก วะ ตัวน้ำมันถุงวะ น้ำมันถุงวะไปให้มึงไปมึง เอ้ยสามครัวเลย โอ้นี่กันนะ บาเอามือของ ประเทศเกาหลีใต้โอ้หนาว ไปมา อีแท็กมาซะ
မြန်မာအောင်မြန်မာအောင်ရှိ
ลองชิ
ငါတက်ပြီ이거 태국
อันนี้เทกุอันนี้
무 맞아?
ห
아니요?
มึกมาจ้ะ รู้จักมันหมึกเลย ครับ มาจานมากกว่า อย่างว่าผักกระป๋อง อ้าว ลุย ไปเบิ่งผักกัน ดูอีกร้านครับ เอาอีกร้านหนึ่ง โอ้ดู นี่ ผักส้ม เอามา ซิมันวะ เออ ขององุ่น เปิ้ล
ဒီစားပြီးစုတော့ရင်
อ๋อมีเบิดนะ จากนี้เบิ่งมีผักนะ ผัก ยังมีเบิดนะ โอ้ อย่างเยอะนะครับ อู้ โคชูขึ้นก็ ไม่วะ น่าจะกันไม่วะ จะก็มัน โอ้ผัก มีเบิดนะ นี่คือเกาหลีนะ พี่น้องหนาววะ หนาวครับ มีเบิ่งกะหล่ำ อยู่นี่เขาบ่ เขาเป็นร้านไหม อยู่ข้างนอกเขาหนาว มาเบิ่งซื้อขนมกัน นี่แม็กกี้ เออแม็กกี้บ้านเรามีวะ ซื้อขนมเขาบ่ เดี๋ยวมันยังมีแต่ขนมปัง เต็มอยู่ นะ มีแต่ขนมปัง เอ๊ะขนมเขียวกุ้งวะ ขนมเขียวกุ้งบ้านเรา เย็ดโด เอาเรื่อง ซื้อขนมมา นี่ขนมอันนี้อร่อย
อันไหนผมลองไปละ
<laughs> มันเหมือนอะไรนะ มันเรียกว่าเราอ่ะ
แล้วมันจืดๆว่ะ
เออ
ไม่ค่อยมีรสชาติ แต่ดีนะโซเดียมน้อย
นี่อย่าว่าน้อยนะนี่ เยอะเยอะอยู่นะ
แล้ว1,000 กว่าวอนก็สมราคา บ้านเราก็ห่อละ20อ่ะ
<laughs> เออ
แต่ว่าได้เยอะกว่านะ
ดูก็ดีโอ้
เลมีแต่ลม
เงินบ้านเขาเราทำเงินเดือนบ้านเขาได้ตั้งเยอะเนาะ อยู่นี่ก็ต้องแพงนะธรรมดา หาตุนขนมไว้กินตอนดึกๆเวลาดูหนัง จากที่เราไปตลาดมา ผลลัพธ์ของเราก็คือเสียตังค์ เมื่อนี้เราเสียตังค์มาแล้ว จะเป็นยังไงไปเบิ่งกัน โอ้มืดตัว วันนี้เราเสียตังค์มาแล้ว จำมาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย